รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หญ่างไปนำกัน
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 หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม กลับมาพบพ้อกันอีกทีนึงครับในรายการนะครับหญ่างไปนำกัน สังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับในวันที่สามสิงหาคม สองพันยี่สิบสองนะครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอทักทายนะครับแฟนๆรายการนะครับผม ก็ก็มีนะครับ คุณนะครับภัทราพรนะครับคุณคาสนะครับ คุณกมลวรรณนะครับ คุณแม่ทวินอนาชัยนะครับผมที่รับชมตอนนี้นะครับ บอกว่าการรับชมทั้งพวลเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เนาะซัดบ่ครับซัดอยู่บ่ตอนนี้นี่ซัดบ่ นะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้พี่น้องเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ คือเก่านะครับก็เป็นการรายงานนะครับความคืบหน้าข่าวๆนะครับ ในสังฆมณฑลของเฮานะครับว่ามีข่าวอีหยังแน่นะครับที่น่าสนใจที่น่าติดตามนะครับที่ได้เป็นไปเป็นมานะครับ ซึ่งหัวข้อข่าวในมือนี้นะครับก็มีอยู่สี่หัวข้อนะครับหัวข้อแรกนะครับก็เป็นการฉลองวัดนบุญอันนานะครับบ้านโคกกลางนะครับ หัวข้อที่สองครับเป็นหัวข้อการประชุมภาคีเครือข่ายการจัดตั้งศูนย์อบรมเดย์แคร์เพื่อผู้สูงอายุนะครับ หัวข้อข่าวที่สามครับเป็นเกี่ยวกับข่ายเยาวชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับ หัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อนะครับการประชุมฝ่ายการศึกษาโรงเรียนในเครือนะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับ ครับก็มาอีกคนหนึ่งนะครับคุณสุกัญญานะครับอ๋อสวัสดีครับคุณสุกัญญาครับผม บ่ฮู้ว่ารับชมทางใดนอนนี่นอครับผมกะซอยๆบอกได้เลยครับผม พี่น้องครับข่าวที่หนึ่งครับพี่น้องข่าวที่หนึ่งนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการฉลองวัดบนอันนาบ้านโคกกลางนะครับ ในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคุณพ่อลิขิตเลือหลายและคุณพ่อเจ้าอาวาสนะครับเพิ่นได้จัดฉลองวัดนบนอันนาบ้านโคกกลาง อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นการจัด แบบภายในนะครับโดยมีคุณพ่อวีรวิทย์สาสายนะครับเป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับพร้อมกับนะครับคุณพ่อซิสเตอร์และกับพี่น้องสัปตบุรุษนะครับร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับผมซึ่งบรรยากาศก็เป็นตะมวนนะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งภาพแล้วโอ้คักขนาดพุ่นนะกินโอ้ยำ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 อยู่พุ่นนะ คักๆนะครับโอเคนะครับนี่ ครับพี่น้อง หัวข้อข่าวที่สองครับพี่น้องครับหัวข้อข่าวที่สอง ก็เป็นการนะครับประชุมนะครับ ภาคีเครือข่ายการจัดตั้งศูนย์เดย์แคร์เพื่อผู้สูงอายุนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ฝ่ายสังคมพัฒนาของสังฆมณฑลอุบลนะครับนำโดยนะครับคุณพอประดับศีลดวงทองนะครับผู้อำนวยการและก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมภาคีเครือข่ายการจัดตั้งศูนย์เดย์แคร์เพื่อผู้สูงอายุ ในพื้นที่บ้านบุงไหมนะครับของสังฆมณฑลอุบลราชธานีพร้อมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับเพื่อทำบันทึกความร่วมมือนะครับการดูแลผู้สูงอายุ อุบลราชธานีนะครับณศูนย์อภิบาลสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับตำบลบุงไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอ้นะครับรับชมนะครับทางกาฬสินธุ์นะครับโอ้ครับรับชมทางสุข กาฬสินธุ์นะครับ คุณนะครับ คุณยังนอนนี่นอ พระยังปะปาริสอนบ่นี่ครับสุขสันต์วันพุธนะครับเนาะพูดเก่งขึ้นแล้วนะครับเป็นกำลังใจโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับที่บอกว่าบอกเก่งแล้วนะครับ สุขสันต์วันพุธเช่นเดียวกันนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับวันพุธนะครับเป็นวันดีนะครับผม สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับข่าวต่อไปนะพี่น้องนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ ค่ายเยาวชนนะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮานะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ทางศูนย์ประสานงานเยาวชนสังฆมณฑลของเฮานะครับนำโดยคุณพ่อสุพจน์สายเสมาคุณพ่อต่ำนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์และก็ทีมงานผู้ประสานงานเยาวชนนะครับเพิ่นได้จัดค่าย เยาวชนของสังฆมณฑลของเฮาขึ้นนะครับซึ่งมีหัวข้อนะครับในเทื่อนี้ว่า เยาวชนกับพระศาสนาจักรสิย่างไปนำกันได้จังใดนะครับ โดยมีคุณพ่อบุญเลิศพรหมเสนานะครับเป็นประธาน เป็นผู้ที่ให้ความรู้นะครับเป็นวิทยากรในการอบรมในเทื่อนี้นะครับ และก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับเพื่อเยาวชนได้แสดงออก แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์เยาวชนนะครับตามสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันนี้นะครับและก็เสนอแนวทางในการพัฒนางานอภิบาลเยาวชน และก็มีการจัดกิจกรรมกีฬาฮาเฮนะครับเพื่อเสริมสร้างความหักความสามัคคีนะครับ ในหมู่คณะนะครับเพื่อเด็กน้อยนะครับเพื่อเยาวชนสามารถได้รู้จักตนเองในหลายคืนนะครับเปิดตนเองนะครับเปิดใจของเรานะครับเพื่อนะครับที่จะสามารถก้าวเดินไปด้วยกันกับพระศาสนาจักรได้นะครับ ซึ่งนะครับในแต่ละมือนะครับยามมื้อเช้าเพิ่นก็ได้มีพิธีบูชาขอบพระคุณร่วมกันนะครับทุกมื้อ นะครับแล้วก็เทื่อนี้นะครับค่ายเยาวชนเทื่อนี้นะครับ ก็มีเด็กน้อยเยาวชนนะครับเข้าร่วมนะครับทั้งเบิดนะครับห้าสิบหกคนนะครับ ซึ่งสถานที่ในการจัดนะครับก็จัดอยู่ที่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสถานที่นะครับก็เป็นอยู่หม่องแพร่ภาวีนีนะครับผม ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสไปนะครับในช่วงตอน แรกนะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมในกิจกรรมนะครับตอนกลางคืนนะครับก็เป็นการแสดงของเยาวชนนะครับ แล้วก็กินข้าวน้ำกันนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับพี่น้องครับผม ครับก็สวัสดีนะครับ น้อง น้องสิริบ่ครับนี่แม่นอยู่บ่ครับเนาะอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนำนะครับผม คุณอะไรนี่คุณ นะครับก็รับชมนะครับ พี่น้องหลายคนก็ให้ความสนใจนะครับ กับพี่น้องคนใดนะครับอยากสิฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็สามารถฝากได้นะครับพี่น้องเด้อครับเด้อในเทื่อนี้นะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการประชุมนะครับฝ่ายการศึกษาของโรงเรียนในเครือสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮานะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการฝ่ายการศึกษานะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งมีคุณพ่อซิสเตอร์ผู้บริหารโรงเรียนนะครับทั้งสิบโรงเรียนนะครับของสังฆมณฑลของเฮานะครับเข้าร่วมประชุมนะครับเป็นวาระพิเศษเพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียนในเครือสังฆมณฑลนะครับณห้องประชุมบาเย่สำนักมิสซัง คาทอลิกอุบลราชธานีนะครับก็มีคุณพ่อซิสเตอร์หลายคนนะครับที่ได้มาร่วมในการประชุมในเทื่อนี้นะครับเพื่อหาแนวทางในการที่จะเฮ็ดให้โรงเรียนในเครือของเฮานะครับพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันนะครับพี่น้องเนาะ ครับแม็กกี้นะครับคุณแม็กกี้นะครับโอ้พูดเก่งขึ้นนะครับคุณพ่อนะครับผมอ๋อครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับผม แต่วันนี้ยังไม่เห็นนะครับเอ่อ ที่ครั้งที่แล้วนะครับที่พ่อพูดผิดนะครับตันติกรนะครับสงสัยกำลังเรียนอยู่นะครับสามเณรของเรานะครับตันติกร ครับคุณอุไรวันนะครับติดตามข่าวสารหญ่างไปนำกันนะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่มีกำลังใจโอ้มีหัวใจหลายดวงน้ำนะครับพี่น้องเนาะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องครับข่าวประชาสัมพันธ์จาก สังฆมณฑลของเฮานะครับผม ตามที่นะครับที่เทื่อที่แล้วนะครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับการจัดพิธีบวชสังฆนุกรแต่งตั้งผู้อ่านพระคัมภีร์และกับผู้ซอยพิธีกรรมนะครับในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้ก็อยากสิประกาศย้ำเตือนอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องมันก็จันจอเข้ามาแล้วนะพี่น้องเนาะอีกบ่กี่มื้อบ่กี่วันนะครับก็สิฮอดมื้อแล้วนะครับ การในเทื่อนี้นะครับก็มี มีสร้างเฮาก็ได้มีการอนุมัติให้บวชเป็นสังฆนุกรนะครับคนหนึ่งนะครับแล้วก็ แต่งตั้งผู้ซอยพิธีกรรมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้อ่านพระคัมภีร์อีกสามคนนะครับ ซึ่งสังฆนุกรนะครับของเฮาก็คือสังฆนุกรสามเณรเปโต กรวิทย์ปันทองนะครับเบอร์เดเบลนะครับซึ่งเพิ่นก็เคยไปฝึกงานนะครับอยู่ อาสนวิหารนะครับผมแม่พระนิรมนนะครับเป็นเวลาสามเดือนนะครับ ซึ่งพระเองนะครับก็เป็นนะครับลูกวัดบันเลานะครับวัดแม่พระประจักษ์เมืองลูดนะครับ ส่วนนะครับผู้ซอยพิธีกรรมนะครับบเดมอนนะครับ ยอนธีรชัยนะครับแสนโสมนะครับ เป็นสมรุตวัดแม่พระรับสารบันนนมาลีนะครับเพิ่นก็เคยฝึกงานนะครับอยู่นะครับอยู่บันบัวทานะครับบันบัวทา อยู่กับคุณพ่อประดับศิลป์นะครับเพิ่นก็ได้ไปซอยงานอยู่วัดนั่นนะครับพี่น้องเนาะ ผู้แต่งตั้งนะครับเป็นผู้อ่านพระคัมภีร์นะครับมีสามคนนะครับก็คือบเดอร์ตะวันนะครับบเดอร์อันดรูอภิสิทธิ์วงอารีนะครับ สัตบุรุษวัดนะครับนักบุญยอดแซบบ้านน้องฟ้านยืนนะครับ บเดอร์ตะวันเองนะครับเคยไปฝึกอยู่ บ้านน้องคู่นะครับอยู่กับคุณพ่อสานิตพ้นมากนะครับพ่อไก่นะครับผม เป็นเวลาสามเดือนเช่นเดียวกันนะครับ คนที่สองครับบเดอร์เทนะครับเรียกว่าบเดอร์อเจาะนะครับ สามเณรเปโตวสันนิยมธรรมนะครับ สัตบุรุษวัดพระวิสุทธิวงศ์บ้านน้องคู่นะครับบเดอร์อเจาะนะครับบเดอร์เทกับไปฝึกงานอยู่วัดชานุมานนะครับชานุมานอยู่กับคุณพ่อนราธิปงามวงศ์นะครับเป็นเวลาสามเดือนเช่นเดียวกันนะครับ คนสุดท้ายครับบเดอร์ยีสนะครับบเดอร์ สามเณรโทมัสอควายนัสนะครับอัตชัยวงศ์สิทธิ์นะครับสัตบุรุษวัดแม่พระประจักษ์เมืองลูดบ้านน้องคู่น้อยนะครับ ซึ่งบเดอร์ยีสเองนะครับเพิ่นกะนะครับมีประสบการณ์หลายกระมูนะครับในสองคนนี้นะครับเพราะว่าเพิ่น มี ภารกิจนะครับในการ พักพิเศษนะครับเพิ่นก็ได้ไปอยู่ที่บันเนนเล็กนะครับเป็นผู้ซอยผู้การอบรมนะครับในการที่จะดูแลน้องๆเนนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานอยู่บ้านบัวทานะครับ เหมือนกันกับเบอร์เดมอนนะครับพี่น้องครับผม ซึ่งนะครับ จะมีพิธีบวชสังฆนุกรและก็แต่งตั้งผู้ซอยพิธีกรรมและก็ผู้อ่านพระคัมภีร์นะครับในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับณ บ้านเนนใหญ่แสงธรรมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ขอคำภาวนานะครับและก็ขอกำลังใจสำหรับบราเดอร์ของเฮานะครับทั้ง ห้าท่านนะครับให้สามารถนะครับจะได้ก้าวตามกระแสเรียกนะครับของเจ้าของในการเป็นพระสงฆ์ต่อไปนะครับพี่น้องครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องที่สองครับเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับนะครับ งานของพระสงฆ์นะครับทั่วประเทศนะครับเป็นการประชุมสงฆ์ทั่วถิ่นไทยนะครับซึ่งเพิ่นจะจัดขึ้นในวันที่แปด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม นะครับ สองพันยี่สิบสอง ณ บ้านภูวานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับในเทื่อนี้นะครับก็สิมีคุณพ่อนะครับจาก ทุกมิสซังนะครับเข้าร่วมในการประชุมในเทื่อนี้นะครับพี่น้องครับ ซึ่งจะจัดขึ้นแล้วก็ จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีการอบรมแล้วก็อาจจะมีการร่วมแบ่งปันนะครับเล่นกีฬาน้ำกันนะครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องที่สามครับพี่น้องครับเกี่ยวกับรายการของเฮานะครับรายการหญ่างไปนำกันนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบของรายการเล็กน้อยนะครับ เพื่อนะครับให้มีความแปลกใหม่ขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะว่าแปลกก็ได้นะครับบ่ฮู้คือกันนะครับพี่น้องก็อยากพี่น้องได้ซอยติดตามครับในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับผมว่าสัปดาห์หน้าอาจจะนะครับอาจจะบ่ได้ทายนะครับเพราะว่า ผมเองนะครับจะไปร่วมนะครับในการประชุมสงฆ์ทั่วถิ่นไทยน้ำนะครับพี่น้องนะ ข่าวที่สี่ครับประชาสัมพันธ์นะครับ วันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับ ก็เป็นวันนะครับวันสื่อมวลชนนะครับสากลนะครับครั้งที่ห้าสิบหกนะครับ ซึ่งนะครับหัวข้อที่สารองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับได้ออกมาคือการฟังด้วยหัวใจนะครับ นะครับรูปแบบนะครับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนะครับ กสิมีนะครับหลายวัดอาจจะได้นะครับในการที่จะไปอ่านนะครับว่าพระสันตะปาปาเพิ่นบอกอีหยังแน่นะครับว่าการฟังด้วยหัวใจนะครับฟังจังใดนะครับ บ่แม่นใส่ตรงหูฟังนะฟังแบบใส่ หัวใจฟังนะครับพี่น้องเนาะ ครับที่นี้ท่านั้นครับพี่น้องครับก็ขอคำภาวนาสำหรับคณะสงฆ์นะครับที่จะไปร่วม ในการประชุมสงฆ์ทั่วถิ่นไทย ในวันที่แปดถึงสิบเอ็ดนำนะครับพี่น้องเพื่อว่าจะสามารถนะครับมีความเข้าใจนะครับมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลืออยู่สิบเอ็ดคนนะครับพี่น้องเนาะ รายการหญ่างไปนำกันกลับมาฮอดช่วงท้ายๆของรายการแล้วนะครับพี่น้อง อยากจะฝากพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเกี่ยวกับข่าวสารของสังฆมณฑลของเฮานะครับผม กับวัดใดหรือว่าพี่น้องคนใดนะครับ อยากสิมีประชาสัมพันธ์ใหม่ๆเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอิหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้ตอนนี้เลยนะครับผม เพื่อว่าจะสามารถไปปรับปรุงนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้รายการนั้นมี ความแปลกใหม่แล้วก็มีความน่าสนใจหลายขึ้นนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็ เป็นช่วงที่นะครับเกี่ยวกับการ ที่เฮานั่นสิได้นะครับย่างไปนำกัน เพื่อว่านะครับแนวทางที่จะ อ๋อครับพี่น้องครับลืมนะครับมีเรื่องนึงนะครับลืมครับเรื่องนึงพอดีมีทีมงานนะครับบอกว่าฝากประกาศอีกนึงนะครับผม กานะครับ เกี่ยวกับการ นะครับเสกบ้านใหม่นะครับซึ่งนะครับก็จะ มีการเสกนะครับบ้านใหม่นะครับ อยู่ วัดพระลานชัยนะครับวัดพระคริสตราชานะครับ ก็จะเสกในวันที่หกสิงหานะครับพี่น้องครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับทางสังฆมณฑลของเฮานะครับก็มีการนะครับสร้างวัดใหม่หลายวัดนะครับพี่น้องครับเป็นต้นวัด วัดบ้านบุงไม้นะครับวัด วัดวารินนะครับวัดเขมราชนะครับแล้วก็หมองอื่นๆนะครับหากพี่น้องท่านใดนะครับที่มีจิตใจนะครับศรัทธานะครับอยากจะร่วมบริจาคนะครับก็สามารถนะครับร่วมบริจาคได้นะครับทางคุณพ่อเจ้าวัดแต่ละวัดที่ได้ ทำการก่อสร้างวัดนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ รายการ หญ่างไปนำกันของเฮานะครับกลับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมพี่น้อง ก็ขอคำภาวนาและก็ขอให้พี่น้องนะครับใจติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับรายการของเฮานะครับรายการหญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็พบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้ามื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หญ่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี